คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยให้ผู้มีศึกษาเข้าใจในเนื้อหา หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ได้จัดทำคลิปขึ้นมานะคะเพื่อที่ จะให้เราแสวงหาความรู้นะคะจากคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะเผื่อว่าเราจะ สามารถนำกลับมานะคะดูได้หลายๆรอบเนาะค่ะสำหรับวันนี้ครูก็จะมาพาทำนะคะมาพานักเรียนแก้สมการ exponential นะคะเรามาดูนะคะว่าหน้าตาของสมการ exponential มันเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มีวิธีแก้อย่างไรนะคะเราก็ไปพบกับตัวอย่างนะคะแล้วก็วิธีการแก้สมการ exponential ได้เลยค่ะ
อ่านะคะ นักเรียนนะคะก็เรามาต่อนะคะก็คือการแก้สมการ exponential นะคะอ่าวันนี้เราจะมาแก้สมการ exponential หรือว่า exponential นะคะ อ่าเรามาดูซิว่าการแก้สมการ exponential นะคะ อ่ามันจะมีหลักการอย่างไร นะคะ อ่าสมการ exponential นะคะก็คือสมการที่มีเลขชี้กำลังเป็นตัวแปร นะคะ หลักการแก้สมการนะคะเราสามารถทำได้โดยนะคะหนึ่งนะคะ ถ้านะคะสมการของเรานะคะ อ่า นะคะ เราต้องทำฐานให้เท่ากันนะคะอ่าถ้าฐานเท่ากันแล้วเราสามารถใช้สมบัตินะคะของฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะถ้า a ยกกำลัง x เท่ากับ a กำลัง y นะคะฐานเหมือนกันนะคะเป็นตัว a เหมือนกัน นะคะและ a มากกว่าศูนย์นะคะแล้วก็ a ต้องไม่เท่ากับหนึ่งด้วยนะคะแล้วนะคะ จะได้ว่า x เท่ากับ y เลยนะคะพูดง่ายๆก็คือก็คือเราทำฐานให้เท่ากันนะคะเสร็จแล้วก็ถ้าฐานเท่ากันแล้วก็คือเลขชี้กำลังก็สามารถเท่ากันได้เลยนะคะ อ่ามาดูข้อสองนะคะอ่าสมมติว่า สมการของเรานะคะมีสองพจน์ นะคะก็ให้เราแยกสองพจน์นั้นนะคะให้อยู่ข้างละพจน์นะคะแล้วก็พยายามทำฐานหรือเลขชี้กำลังให้เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ อ่าแล้วก็สามนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอสมการที่มีสามพจน์ขึ้นไป นะคะเราต้องอาศัยการแยกตัวประกอบมาช่วยในการแก้สมการ นะคะก็เหมือนที่เราเรียนมาแล้วนะลูกการแก้สมการเราสามารถแยกตัวประกอบหาตัวแปรนะคะเพื่อแก้สมการแล้วก็พยายามทำฐานให้เท่ากัน พยายามทำฐาน นะคะให้เท่ากันนะคะหรือเลขชี้กำลังเท่ากันนะคะ อ่าข้อสี่ข้อสี่นะคะอ่ามันถ้าเกิดว่านักเรียนเจอกรณีแบบนี้สมการที่มีฐานที่ไม่เท่ากัน นะคะ แต่เลขชี้กำลังเท่ากันนะคะ เราใช้สมบัติตรงนี้นะลูก เขาบอกว่าถ้า a ยกกำลัง m เท่ากับ b ยกกำลัง m และ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็ b ต้องไม่เท่ากับศูนย์ด้วยนะคะนะคะ การที่ฐานไม่เท่ากันนะคะ แล้วสมการนี้จะเท่ากันก็ต่อเมื่อเลขชี้กำลังจะต้องเท่ากับศูนย์นะคะอ่าถ้าอ่าอ่านี่คือหลักการนะคะ หลักการในการแก้สมการ exponential นะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างกันเลยเนาะเผื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาดูตัวอย่างการแก้สมการ exponential นะคะ หรือ exponential นี่แหละนะคะอ่านะคะ ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าจงแก้สมการนะคะ เศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลัง x นะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังลบสี่นะคะอ่าเราก็นำหลักการนะคะที่ครูแจ้งไปเมื่อกี้มาใช้ได้นะคะ นั่นคืออะไรคะ นักเรียนดูฐานลูก ฐานเหมือนกันหรือยังอ่าฐานก็คือหนึ่งส่วนสามเหมือนกันแล้วนะคะนะคะ ดังนั้นเราใช้สมบัติฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งมาใช้ก็คือ ถ้า a ยกกำลัง x เท่ากับ a กำลัง y แล้วจะได้อะไรคะ x เท่ากับ y นะคะอ่าเนื่องจากเศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนสามทั้งหมดกำลังลบสี่เราก็จะได้ว่าฐานเหมือนกันแล้วจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันนั่นเอง เราก็จะได้ว่า x เท่ากับลบสี่นั่นคือนะคะคำตอบของสมการนี้ก็คือเซตของลบสี่นั่นเองนะคะอ่านี่คือคำตอบนะคะเปิบเปิบเปิบนะคะอ่านี่นะคะอ่ามาดูตัวอย่างที่สองตัวอย่างนี้ไปเร็วนิดนึงเนาะนะคะนะคะจงแก้สมการนะคะของห้ายกกำลัง x เท่ากับห้ายกกำลังสามที่จริงนักเรียนตอบได้เลยเนาะเราก็ใช้หลักการเมื่อกี้ใช่ไหมคะถ้าฐานเหมือนกันนะคะฐานเท่ากันเราสามารถจับเลขชี้กำลังเท่ากันได้เลยนะคะโดยใช้สมบัติความเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะอ่าอ่านี่นะคะนี่ดังนั้นคำตอบของเราข้อนี้คืออะไรคะนี่ฐานเหมือนกันเห็นไหมคะฐานห้าเหมือนกันดังนั้นเราก็จับอะไรคะจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันเลยนะคะก็จะได้ x เท่ากับสามดังนั้นคำตอบของสมการก็คืออะไรคะก็คือเซตของสามนั่นเองนะคะขอไปเร็วนิดนึงเนาะนะคะพอได้เนาะนะคะอ่าทีนี้มาดูตัวอย่างที่สามทันไหมลูกเร็วไหมนะคะเดี๋ยวคุณครูส่งอ่าส่ง paper ให้นะคะเผื่อว่ามีใครอยากดู paper เดี๋ยวครูสร้างอัลบั้มไว้ในไว้ในกลุ่ม ไลน์เรานะคะเผื่อว่านักเรียนจะเปิดดูนะคะ อ่านะคะครูจะไปเร็วนิดนึงนะคะ ดูตัวอย่างที่สามนะคะอ่าจงแก้สมการนะคะเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง สอง x นะคะลบสิบหกนะคะเท่ากับศูนย์นักเรียนสังเกตเห็นไหมลูกนะคะ สมการนี้มีอยู่สองพจน์นะคะ นั่นคือนะคะพจน์ที่หนึ่งแล้วก็พจน์ที่สองนะคะ ดังนั้นบอกว่าไงคะ ก็คือแยกพจน์ออกเป็นนะคะสองฝั่งฝั่งละพจน์เห็นไหมคะครูก็เลยย้ายยังไงลูกนะคะ ย้ายสิบหกไปฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง สอง x เท่ากับสิบหกนะคะ เสร็จแล้วทำไงต่อลูกหลักการคือพยายามทำทำอะไรดีระหว่างหนึ่งส่วนสองกับสิบหกนะคะ พยายามทำสิบหกให้เป็นหนึ่งส่วนสองแล้วจะง่ายกว่านะคะ ดังนั้นครูก็นะคะทำสิบหกนะคะ พยายามทำสิบหกให้เป็นหนึ่งส่วนสองโดยการอ่าแน่นอนว่าหนึ่งต้องมีเลขสอง สิบหกก็คือสองยกกำลังสี่นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้สองมันเป็นเศษอยู่ ดังนั้นเราก็จับสองลงมาข้างล่างซะนะคะ เลขชี้กำลังจากสี่เวลามาอยู่ข้างล่างก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะเป็นลบสี่นั่นเองนะคะ ที่จริงหนึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นเลขนะคะอ่ะคือย้ายลงมานะคะ ตัวนี้สอง สองตัวนี้มันก็จริงๆมันคูณกับหนึ่งอยู่นะคะ เราก็ย้ายลงมาแค่สองยกกำลังสี่นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบสี่นะคะอ่าทีนี้เราก็นะคะหนึ่งส่วนสองก็ได้หนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังลบสี่นะคะ นักเรียนเห็นอะไรลูกอ่าฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหมนี่ความพยายามนะคะ ความพยายามของครูเป็นจริงแล้วนะคะ ก็สามารถทำฐานให้เท่ากันแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะลูกหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง สอง x อ่ามันเป็นฟังก์ชันลด เพราะว่าอะไรคะอ่าเพราะว่าฐานมันยังไงลูก ฐานมันน้อยกว่าหนึ่งเนาะนะคะหนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า มันน้อยกว่าหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะนะแล้วเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจับอะไรคะ จับเลขชี้กำลังมาเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ว่า สอง x เท่ากับลบสี่นะคะ สอง x ตรงนี้นะคะ เท่ากับลบสี่นะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็แก้สมการปกตินะคะนะสองคูณอยู่กับ x ก็ย้ายมาอะไรคะ ก็ย้ายมาหารซะนะคะ เสร็จแล้วลบสี่ส่วนสองก็จะได้นะคะโอ้ผิดนะคะ ลบสี่ส่วนสองได้อะไรคะ ได้สองนะคะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่นะคะ ก็จะได้ลบสองนะคะ อ่า นะคะ นะคะ ชงเองกินเองนะคะ <laughs> นะคะ ก็ได้เซตของลบสองนั่นเองนะคะ อ่า โอเค <laughs> อ่ะ อ่า เรามาดูตัวอย่างที่สี่กันนะคะ จงแก้สมการ สาม ยกกำลัง สอง x บวกหนึ่ง นะ บวก เก้า เท่ากับ ยี่สิบแปด คูณอยู่กับ สาม ยกกำลัง x นะคะ วิธีการแก้สมการก็คือนะคะ ตอนนี้นะคะ ครูจะเราย้ายนะคะ ย้าย ครูขอย้าย แต่ละพจน์มาอยู่ฝั่งเดียวกันก่อน นะคะ บวกหนึ่ง นะคะ บวกเก้าตัวนี้ นะคะ ก็ย้ายมาเป็นลบ นะคะ นี่นะคะ เพื่อที่จะ จัดรูปให้มันอยู่ในรูปของ พหุนามยกกำลังสองนะคะ เพื่อที่เราจะแยกตัวประกอบได้ เพราะว่ามันจะมีสามพจน์ นะคะ อ่า เราดู ตัวแรก นะคะ กรณีของที่เราจะแยกตัวประกอบได้นั้น มันต้องอยู่ในรูปของอะไรคะ พหุนามที่อยู่ในรูปของพหุนามดีกรีสองนะคะ พหุนามดีกรีสอง นะคะ เรามาดูว่าเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ตัวแรก สาม ยกกำลัง สอง x บวกหนึ่ง การที่เลขชี้กำลังมันบวกกันแบบนี้ ก่อนหน้านี้นะคะ แสดงว่า เขาจะต้องคูณอยู่กับ สาม ยกกำลังหนึ่ง ใช่ไหมคะ นี่นะคะ ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกกันได้นะคะ ตัวนี้ครูขอย้ายก้อนนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ตัวแปรมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็ บวกเก้าเท่ากับศูนย์นะคะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้มันเป็นจำนวนเต็มครูก็ย้าย มาข้างหน้า สามกำลังหนึ่งนะคะ ก็คูณอยู่กับ สาม ยกกำลัง สอง x นะคะ ลบยี่สิบแปด สาม ยกกำลัง x บวกเก้านะคะ จัดรูปก่อนเนาะ นะคะ ทีนี้เรามาดู นะคะ เอ๊ะนะคะ เราจะทำอย่างไรนะคะ ให้อยู่ในรูปของ พหุนามนะคะ ที่มีดีกรีเป็นสอง นะคะ เรามองก้อนนี้ลูก ก้อนนี้มันเป็นนะคะ เราต้องทำก้อนนี้นะคะ ให้มันเป็นกำลังสองนะคะ ซึ่งก้อนนี้เป็นกำลังหนึ่งอยู่แล้วนะคะ อ่า ทีนี้จะทำอย่างไรล่ะ ให้ก้อนนี้เป็นกำลังสองนะคะ อ่า เราก็ใช้สมบัติ อ่า ความรู้ในเรื่องเลขยกกำลังมาใช้ นะคะ ตัวนี้ ถ้า นะคะ เลขชี้กำลังนะคะ นี่นะคะ เลขชี้กำลัง นะคะ ซ้อนกันแบบนี้เนาะนะคะ เราก็จับเลขชี้กำลังมาคูณกันใช่ไหมคะ ดังนั้น สาม ยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองพอคูณก็ได้ก็เป็น สาม ยกกำลัง สอง x เหมือนเดิมนะคะอ่าคูณ สาม ยกกำลัง x บวก เก้า นะคะ เห็นไหมคะ นี่เราสามารถนะคะ จัดให้อยู่ในรูปของพหุนามกำลังสองหรือดีกรีสองแล้วนะคะ อันนี้เรามองว่าเขาเป็นสัมประสิทธิ์นะคะ ตรงนี้เขามองเรามองก้อนนี้ว่าเป็น x ได้ไหมนะคะ x นะคะ อันนี้ก็เป็น x นะคะ เห็นไหม ถ้า x x เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการงง ตอนนี้เราจัดรูปของพหุนามดีกรีสองเรียบร้อยแล้วนะคะ มีดีกรีสองดีกรีหนึ่งแล้วก็ดีกรีศูนย์เรียงกันเนาะเก้าก็คูณอยู่กับ x กำลังศูนย์นะคะ เรียงดีกรีแล้ว เสร็จแล้วครูให้อย่างนี้แล้วกันลูกนะคะ ให้เราเอาสามกำลัง x เนี่ยมีค่าเท่ากับ x ก่อนนะคะ ให้เราแทนนะคะ ให้สามกำลัง x มีค่าเท่ากับ x เพื่อที่ลูกจะได้แยกตัวประกอบง่ายๆ แต่ถ้าแทนเข้าไปแล้วเวลาแยกตัวประกอบเสร็จก็ต้องนะคะ แทนค่า x เท่ากับสามกำลัง x กลับมาด้วยนะ ดังนั้นครูก็เขียนได้ใหม่เป็นสามคูณอะไรลูก มองสามกำลัง x เป็น x ก็จะคูณอยู่กับ x ยกกำลังอะไรคะ x ยกกำลังสองลบยี่สิบแปด สาม x ให้มองเป็น x ก็จะเป็นคูณด้วย x นะคะ บวกเก้าเท่ากับศูนย์นะคะ เสร็จแล้วจับคูณกันได้เลย สามคูณ x กำลังสองก็ได้ x กำลังสอง ยี่สิบแปด x ก็ได้ ยี่สิบแปด x บวกเก้าเท่ากับศูนย์เห็นไหมคะ นี่ พอเราแทนค่าเราดูหน้าตาง่ายๆขึ้นนะคะ อ่า การแยกตัวประกอบยังไงลูก หน้าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองมันไม่ใช่เลขหนึ่งแล้วนะคะ วิธีการแยกตัวประกอบมันก็จะมีหลายวิธีเนาะนะคะ บางคนก็คิดแบบนี้นะคะ ทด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 นะคะ อ่า คูณกันได้สามเนี่ย คูณกันได้ตัวข้างหน้านี้ลูกนะคะ มีอะไรบ้างคะ ครูเลือกใช้สามกับหนึ่งนะคะ ครูเลือกใช้สามกับหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็คูณกันได้เก้านี่มีอะไรบ้างลูกนะคะ เอ ถ้าครูใช้สามกับสามเนี่ย คูณกันเนี่ย สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สามเป็นเก้า บวกกันยังไงก็ไม่ถึงยี่สิบแปด เพราะเราต้องการตรงกลางคือลบยี่สิบแปด ดังนั้นตัวนี้ใช้ไม่ได้แน่นอนเลยนะคะ คูณกันได้เก้าเนี่ย สามคูณสามไม่ได้นะคะ เอาอะไรละลูก เอาเก้ากับหนึ่งได้ไหมอ่า ครูเลือกเก้าอยู่ข้างล่างแล้วหนึ่งอยู่ข้างบนแบบนี้ อ่า ลองคูณไขว้ไปสิ หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สามคูณเก้าเท่ากับยี่สิบเจ็ด เอ เออ หน้าตาบวกกันน่าจะได้ยี่สิบแปด แต่เราต้องการอะไรคะ พจน์กลางคือลบยี่สิบแปด ดังนั้นก็ต้องเป็นลบหนึ่งคูณ เอ้ย บวกอยู่กับลบยี่สิบเจ็ด ถ้าตรงนี้เป็นลบนะคะ ตรงนี้ก็ต้องใส่เครื่องหมายลบให้เขาด้วย ดังนั้นลูกก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรคะ นะคะสามนะคะ สาม x ยกกำลังสองลบ ยี่สิบแปด x บวกเก้าหนูก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรคะนะคะสามตัวนี้นะคะก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x นะคะวงเล็บแรกก็จะเป็น สาม x ลบหนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x วงเล็บที่สองนะคะก็จะเป็น x ลบเก้านั่นเองนะคะหรือจะเช็คก็ได้นะคะบางคนก็จะเช็คบอกว่าใกล้คูณใกล้บวกใกล้คูณใกล้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วแต่นะคะว่าใครจะใช้ใครจะถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยแต่อย่าลืมว่าถ้าเราแก้สมการแล้วอย่าลืมว่า x ของเราคืออะไรลูกนะคะแทนค่ากลับนะคะแทนค่า x ของเราเท่ากับสองยกกำลังอะไรลูกอ่าอ๋อเท่ากับสามยกกำลัง x นะคะ x ของเราคือสามกำลัง x นะคะดังนั้นแทนค่า x เท่ากับสามกำลัง x นะคะอ่าดังนั้นหนูก็จะได้อะไรลูกจะได้จากสามคูณ x ก็จะกลายเป็นสามคูณอะไรคะสามคูณสามกำลัง x ลบอะไรลูกลบหนึ่งแล้วก็อะไรคะ x ของเราตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสามกำลัง x ลบเก้ามีค่าเท่ากับศูนย์นะคะแล้วก็มาแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะกรณีแรกก็คืออะไรคะนี่จับทำก้อนนี้ให้เท่ากับศูนย์นะคะก็จับก้อนนี้ให้เท่ากับศูนย์นะคะก็จะได้ยังไงคะนะคะก็จะได้เป็นสามนะคะเอาอีกหน้าหนึ่งแล้วกันลูกนะคะก็จะได้เป็นสามคูณสามยกกำลัง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะนี่นะคะแล้วก็อ่าแล้วก็จัดให้มันเป็นสองนะคะมันมีอยู่สองพจน์ก็แยกออกเป็นข้างละพจน์นะคะก็จะเป็นสามกำลัง x อันนี้ลบหนึ่งย้ายมาก็เป็นหนึ่งนะคะสามตัวนี้คูณอยู่แก้สมการแล้วเนาะสามตัวนี้คูณอยู่ก็ย้ายไปยังไงลูกก็ย้ายไปหารซะก็เป็นหนึ่งส่วนสามเอ๊ะทีนี้ถ้าเราจะหา x เห็นไหมลูกเราก็ย้อนกลับไปแก้สมการคือพยายามทำฐานให้เท่ากันเอ๊ะทำยังไงทำหนึ่งทำสามให้เป็นหนึ่งส่วนสามหรือทำหนึ่งส่วนสามให้เป็นฐานสามดีนะครูเลือกทำหนึ่งส่วนสามให้เป็นฐานสามก็คือถ้าสามมันอยู่ข้างล่างตัวนี้มันเป็นเลขชี้กำลังเป็นหนึ่งใช่ไหมลูกถ้าย้ายขึ้นมาก็จะเป็นสามกำลังอะไรคะสามกำลังลบหนึ่งนี่ฐานเท่ากันแล้วดังนั้นหนูก็จะได้อะไรคะ ตัวนี้หนูก็จะได้ x เท่ากับลบหนึ่งนะคะอ่านี่คือกรณีที่หนึ่งมาดูกรณีที่สองเอาก้อนนี้นะคะ ยาวเนาะยาวยาวสามกำลัง x ลบเก้านะคะ เท่ากับศูนย์ก็ย้ายเหมือนเดิมลูกมีสองพจน์ย้ายไป จัดให้อยู่พจน์ละข้างนะคะลบเก้าย้ายไปเป็นเก้านะคะ อันนี้ง่ายเลยนะคะทำเก้าให้เป็นฐานสามก็จะได้เท่าไหร่ลูกนี่สามกำลังสองมีค่าเป็นเก้าฐานเหมือนกันแล้วสองฝั่งดังนั้น x เท่ากับเท่าไหร่คะ x ก็เลยเท่ากับสองได้เลยนะคะนะคะไม่ไม่อ้างเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งเลยเนาะนะคะ เรารู้แล้วหลายข้อแล้วนะคะครูก็เลยจับอะไรคะ จับ x มาเท่ากับสองได้เลย ดังนั้นคำตอบของเรานะคะคำตอบของสมการข้อนี้คืออะไรคะ ของสมการ exponential ของเราข้อนี้คือนะคะเซตของลบหนึ่งแล้วก็สองนะคะ โอเคนะคะอ่าสำหรับตัวอย่างนะคะที่ครูพูดมานะคะจากตัวอย่างที่หนึ่งถึงตัวอย่างที่สี่นะคะ เราก็จะสามารถนำหลักการในการแก้สมการมาใช้ได้ทุกข้อนะคะดังนั้นครูก็จะขอจบตัวอย่างการแก้สมการ exponential ไว้เท่านี้นะคะ